ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ลุงช่างลุงช่างทำเพื่อลูก จัดมาเต็มคันเลยครับพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โหลุงช่างทำเพื่อลูกนะคะ เอฟ ซี นั่นจัดมาเต็มคันรถเลย นี่ค่ะ <laughs> คอยคอยก็ขึ้นให้พวกเขามาน่ะละ เมื่อกี้ป้าก็ขนมาหนึ่งคันแล้วนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันแล้วนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะลุงช่างทำเพื่อลูกนะคะจ้ะป้าก็ทำเพื่อลูกนะคะ นี่เต็มเลย โอ้โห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 นะนี่ค่ะโอ้โหเหล็กก็เพียบ เมื่อกี้ก็หน้าต่างแล้วอันนี้ก็หน้าต่างอีกนะพี่น้องโอ้รับรอง ห้องสวยแน่โอ้วันนี้พอฟื้นแต่งตัวหล่อมากเลย
หึ
โอ้โห
รอบ่นี่
หล่อมากวันนี้ยัดในเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเราต้องแบบนี้นี
แล้วก็ลุง่ฟื้นแน่แล้วว่าจะต้องเอามาตั้งตรงนี้
เดี๋ยวนี้ยัดในนะเดี๋ยวนี้
ขนาดเข็มขัดนี่
สงสัยนะเนี่ยสงสัยแล้วย่าชีเอ้ยคอยสงสัยพอฟื้นแล้วเนี่ย
สงสัยเรื่องอะไร
เอ้า เข็มขัดนี้เป็นรุ่นไหนนี่
โอ้รุ่นรุ่นมากับพระ
ขอพระมา
เอฟ ซี ดูเข็มขัดพ่อฟื้น <laughs> ดู
ขอพระมา
รุ่นมากับพระรุ่นนี้
รุ่นมากับพระโอ้ยเข้าใจว่าเนาะพ่ออีโพ
ดีแล้วไม่เอาปอฟางนะลุง
อืม <laughs>
เออจะเก้าเอาปอแล้ว
อืม
เอาปอฟางมา
สมัยเขาปลูกปอจะเก้า
พอพื้นดูยังไงก็เป็นเขาโครงที่แบบมีความหล่ออยู่เพราะว่าสมัยแต่ก่อนหล่อมากแม่คำใสดูละภาพตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพ่อฟื้นน่ะหล่อ
เหรอ
หล่อมาก
ค่อยไม่เห็น
จักบ่ได้เบิ่งเจ้าของจักเทื่อ
อืม
บ่ได้เบิ่ง
เพราะตอนนี้พ่อฟื้นก็ยังหล่อคือเก่าจนแม่คำใสต้องแบบอืมหายไปไหนมาอีโพ
เพิ่นก็เป็นนาย
อืม
มันก็เป็นเจ้าเป็นนาย
น่ะ
<laughs> ก็มีราศีเป็นธรรมดา
ใช่
ผู้รับใช้ประชาชน
อ่าผู้
อืม
ผู้รับใช้ประชาชนพี่น้อง
ผู้รับใช้ประชาชน
อ่ะ
กูเลยบ่เอาบ่ละมอบให้ ไม่อยากได้
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเอง
แก้เสื้อกูด้วย
โอ้เห็นอย่างนี้คือหอมเด้
อืม
ผัดกะเพรา
เวลาคนมัน้นั่นนี่
โอ กะเพราลอยมาเตะจมูกแล้วแม่ครัวกำลังผัดกะเพราให้แอดชิดอยู่
โอ้
อืม อืมรสน่าจะจัดจ้านนะกลิ่นอืม
แล้วดูดูดูเด็กไหลเด็กไหล
ไหลแน่นอน
เด็กจะไหลแล้ว
อ่ะ เด็กจะไหลแล้วนะ
เรื่องไหลนะ นี่คือทั้งหางมันเด้อ
พวกขนมบานใหญ่ๆน่ะพอดีนะเฮ้ยเนาะ
บอกทำนี่ละก็ไม่ได้ต้องการที่แรกเข้าเข้าอะไร
ก็ต้องการอย่าง
การมันสูงเลย
ถ้าไปบอกส้มวิวส้มวิวใส่กระจก ว่าถ้าเอารีบไปใส่ฟ้าสลาปิดทึบฟ้า เท่า
โอ้เรื่องอะไร
โอ้เหล็กไหลแล้วโอ้พี่น้องโอ้โห
ไหลแล้วจะว่าวแล้วก็สูงขึ้นบิดได้เท่า
อืมเพิ่งเห็นที่นี่แหละเหล็กไหลแล้วพี่น้อง
มาจับ
ไหลลงจากรถ
ก็ปันแบบมีกระจกนั่งชมวิวไม่ต้องใส่กระจกมันจะถ่ายรถสลาปิดให้มันทึบ
พับ
แม่นเลยวะ
แม่นพอดีเลยนะลุง
โอ้ สุดยอดเลยดู เนี่ย โอ้ อ่ะ เอฟ ซี ลงไทยที่ว่าทั้งคันเนี่ยเท่าไหร่นี่ แค่เหล็กเนี่ยก็ เหล็กก็ขึ้นด้วยในช่วงนี้
เนาะเหล็กแพง
ไม่แพง
แพง
ไม่แพงถ้าไม่แพงไม่ได้มานะลุง
แต่ ไม่แพงนะไม่มีเงินเขาไม่ขาย
อ๋อ นึกว่าไม่แพงถ้าไม่ถ้าแพงมันไม่ได้มา
ไม่แพงนะไม่แพง ไม่แพงถ้าไม่มีเงินนะเขาไม่ขายให้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไม่เถียง
ประจำการ
เอ้าเราไม่ได้เอาไม้มาเลยพี่น้องเอ้ย ดู
มีผล
โอ้พี่น้อง
จำหางบ่ นึกว่าสิยิงยาว
อืมเอายาชิเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจับตรงนี้ยาชิยาชิเดินนำหน้าเลย เออเราจะเอาตรงนี้เราไม่ได้เอาไม้มา เออ อืมได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ เอฟ ซี ลืมเอาขามาเอาแต่กล้องมาพี่น้อง อืม อืม เอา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 พี่น้องเอา เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เราถ่ายมุมโอ้เราอยู่มุมตรงกลางเลยพี่น้องเด้อ นี่นะคะ บู ป้าก็มาช่วยด้วยนะ เอฟ ซี สุดยอด ร่วมแรงร่วมใจนะ
เนี่ยขึ้นไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย ใช่ขึ้นไปเลย
มาเดี๋ยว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 สมกัน
ร่วมแรงร่วมใจเออเอาส่ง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 
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ส้มบางอะไรตลอดบางกระจกตลอดเลย
อย่าเมาแกนะพ่อเด้อใจเย็นเด้อ
อ่ะเราไปตรงไหนเราต้องไปข้างใหญ่
เด้อดำ
เราต้องไปข้างใหญ่ต้องไปปุ๊
ใจเย็นดำข้ามไปดำ
เออเราต้องข้ามไปทางปุ๊
ข้ามไป
เออ อ่ะปุ๊นี่เด้อปุ๊ อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ ไม่ได้พายเพื่อนซื้อเลยลุงเอ้ย
วันนี้ปุ๊โอ้ไม่ใช่วันนี้ป้าได้ออกกำลังกาย
เออกำลังกายไม่ใช่แค่
อ่าเอา
นี่แหละผู้ชายเด้อบัดนี้
พายเรือเฉยๆนะ
โอ้อันนี้ของไงอันนี้ของไง
อันนี้เด้ผู้ชายหายไปเบิดผู้ชายไหม
เอาผู้ชายเด้อผู้ชาย
นอนเว้นแล้ว
โอ
เออ้
ของใหญ่พี่น้อง
อยากนอนเนาะ ไอ้เจ๊ ที่ข้ากินข้าวน่ะ
อ้าว มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งแต่หูดูแต่ตาไปได้ได้ดีนะ
เอาประตูลงนะ ขอว่า
เอออันนี้มันของใหญ่เด้อ
แสดงว่าหอมจานเดียวได้เนี่ยคนไป
อ่ะ
เบิดสภาพแล้วจิโกเนาะ
ลุงช่างถึงกับเรียกนะผู้ชาย
จิโกเบิดสภาพแล้วจิโกเนาะ
อ๋อแป๊บนึง
สภาพแล้ว
อืมเต็มเต็ม
เอาประตูลงซอยนะ เอาขนาดตาล่อเหลา หน้าทางดังคม
อืม
มามามา
เออ มันรีปานั่นยังเกาะป๊อบไอ
<laughs> อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะจัดเต็มคาราเบลนะทำเพื่อลูกนะคะสวัสดี